พูดทำไม
ไม่มีเงินไม่ให้ใช้
แล้วก็ power bank
มาแล้
หมวก
ว
ตั้ง
ก็แบงหมวกเอาหมวกอีกเนาะอดหมวกไปเดี๋ยวอยู่ที่เลย
ตังตังเอาไปเลยยังตัง ย่าตาเตรียมตังไปให้แอดมินแอนกินของประมาณสองพันเด้อ
สามพัน
เออจะกินของประมาณสองพันเด้อ
ไม่ถึงสองพันไม่พอกินนะของกินมันเยอะมันแซ่บ
เอามายืนเก๊กหล่อหน้ากล้องอ้อยแอะ
อืม
ถ้าเขาไม่หลบ
เอาอย่าง
ก็กลุ่มไม่ได้ก็อะไรนะ มีความสุขเหมือนกัน
ไข่ต้มมีเด้อ เราก็มีไข่ต้มเหมือนกัน นะก็เตรียมเดินทางแล้ว
มาเดินทางเดินทาง
ไป
เอามาแล้วมาเลยพี่มาแล้วค่อยมา พูดเลย มาพร้อมกันกับน้ำมนต์อย่าอย่า
กันนะมากันน้ำมนต์
<laughs>
ไป
ไป
นั่งหนังยิ่งนอนเลย
ไป ผู้โดยสารโปรดทราบ
เราขอนั่งเดียว
ขึ้นรถ
อ่ะอันนี้เปิดให้มันใหญ่ๆด้วย เรานั่งเดียวป้อมเรานั่งเดียวตรงนี้
ประดาเป้นเอาขากล้องค่อยนะก็ได้นะนะคะนะ
เออเรานั่งเดียวตรงนี้
ประดา
มันนักใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้เอออย่ามันเล่านักมันขาเราใหญ่ก็ขาค่อย
ก็จะได้สองอัน
ขาตัวนั้น
ค่ะตอนนั้นได้สองอันบอก
เออได้สองอันเจ้าให้เจ้าเอาตัวนี้ไปซื้อ
โอ้ทำไมผ้าห่ม
เอาตัวอันตัวของเจ้านี่ไปซื้อ เจ้าต้องเอาตัวนี้ไปซื้อหมุนซื้อนะ
อ้าว
เหมียวมานั่งหลังกับแม่
ใครไปด้วยน่ะคุ้นๆนะ
ไปขึ้นหน้าด้วย
ผู้ชายหน้าตาคุ้นๆนะนะคนนั้นน่ะ
นั่งหลังกับแม่
สวัสดี
ทำไม
พูดอะไร
ทุกท่านที่รับ
ไม่นั่งกับ
ย่า
ชมมนโอม Channel นะครับเตรียมเดินทางแล้วนะครับผมนะฮะ
พี่แอ น แยกวงอยู่ไม่นี่นะ
ตอนนี้กำลังแย่งตำแหน่งกันอยู่
หมดแล้วผ้าห่มไหม แยกวงบ่
วันนี้น้ำมนต์นะก็
เมื่อก่อนก็อยู่กับพี่แอนพี่แอนนะ
เดินทางไปด้วยนะครับใส่ชุด สีขาวสุดหล่ออย่าง
ไปนั่งฝั่งนั้นเด้อแม่นะ
ทำไมไม่อยู่กับพี่แอน
เท่เลย เอ๊ะ ชุดเหมือนพี่เสือเลยนะเนี่ย
ดูเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะ
เอาป้าดาล่ะ
ฮะ
เอาไว้ไว้นี่ อะไร
ไวๆแน่
พูดอยู่นั่นแหละ พูดอยู่นั่นแหละ
เก็บแข้งเก็บขาก่อน
อะไร จะรู้ไม่มีอะไรในรถอ่ะ
ทำไมวันนี้ใส่ตัวเหมือนกันเลย
ฮะ
โอ้ยมันมีที่
ไม่เอาบ่เอาลงก็ได้
ไปแล้วเขาไปแล้ว
ป้าขึ้น
เอาประตูไม่ปิดบอกข้างหลังนี่
เออคล้ายกันแต่เสื้อพี่เสือมีลาย
อะไร นี่นี่นี่
อ้าวมีอะไรด้วยเนี่ย
เอาลงเอาลงกันว่าจะเอาลงซ่อม
อะไรน่ะ
หลายครั้งแล้วไม่ได้ลง
<laughs>
หนักไหมเนี่ย
อ้าว
อ่ะ
เออได้แล้ว
ว่าจะเอาลงซ่อมเมื่อไหร่เนี่ยลงสักทีไปจะรู้กี่รอบ
ลืมตลอด
เอาไปประตูให้ป้าหน่อย
อ่าเวลาวิ่งไปเปิดประตู
เสือเสือเอาน้ำมาแพ็คหนึ่งเอาน้ำมาแพ็คหนึ่ง
เอาน้ำมาแพ็คหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยวิ่งไปเอาน้ำก่อน
โอเควิ่ง
วิ่ง
วันนี้เดินทางไปสองคันนะครับผมนะจะมีคันใบบุญนะรถตู้นะฮะแล้วก็คันของนะพี่นวัดนะฮะ ตรงนี้กี่คนครับสมาชิก สี่คน นะมีพี่นวัดมีปุ๊มีน้องหมิวแล้วก็อาจารย์ไผ่นะฮะ ถามเส้นทางกันให้เชียร์ให้เคลียร์เคลียร์ให้ชัดๆถามเรื่องเส้นทางจะวิ่งเส้นไหนอะไรยังไง เออแต่แต่ต้องแวะเติมน้ำมันเพราะคันใบบุญก็เหลือน้อย
ฟังก่อน
ผู้ชายหน้าตาคุ้นๆนะนะคนนั้นน่ะ
นั่งหลังกับแม่
สวัสดีทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะครับเตรียมเดินทางแล้วนะครับผมนะฮะ
ตอนนี้กำลังดูตำแหน่งกันอยู่
มนต์ผ้าห่มไหมแยกวงบ่
วันนี้น้ำมนต์นะก็เดินทางไปด้วยนะครับใส่ชุดสีขาวสุดหล่ออย่างเท่เลยนะครับ เอ๊ะชุดเหมือนพี่เสือเลยนะเนี่ย
ไปป้าดาล่ะ อะไร
ไว้เนี่ย
มีอะไร
เก็บขาก่อน
ทำไมวันนี้ใส่ตัวเหมือนกันเลย แต่งตัวเหมือนกันเลยวันนี้
เอาลงก่อนก็ได้ ป้า
ไม่มีอะไร เออ สายการแต่เสื้อพี่เสือมีลาย
ย่าย่าย่า ย่า นี่นี่นี่
อ้าวมีอะไรด้วยเนี่ย
เอาลงเอาลงกันว่าจะเอาลงซ่อม
เดี๋ยว
ว่าจะเอาลงซ่อมเมื่อไหร่เนี่ยลงสักทีไปจะรู้กี่รอบ
ลืมตลอด
เอาไปประตูให้ป้าหน่อย
อ่าเวลาวิ่งไปเปิดประตู
เสือเสือเอาน้ำมาแพ็คหนึ่งเอาน้ำมาแพ็คหนึ่ง
เอาน้ำมาแพ็คหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยวิ่งไปเอาน้ำก่อน
โอเควิ่ง
วิ่ง
วันนี้เดินทางไปสองคันนะครับผมนะจะมีคันใบบุญนะรถตู้นะฮะแล้วก็คันของนะพี่นวัดนะฮะ ตรงนี้กี่คนครับสมาชิก สี่คน นะมีพี่นวัดมีปุ๊มีน้องหมิวแล้วก็อาจารย์ไผ่นะฮะ ถามเส้นทางกันให้เชียร์ให้เคลียร์เคลียร์ให้ชัดๆถามเรื่องเส้นทางจะวิ่งเส้นไหนอะไรยังไง เออแต่แต่ต้องแวะเติมน้ำมันเพราะคันใบบุญก็เหลือน้อยแล้ว
ฟังก่อน
น้ำมันเลยอยู่ท้าย
อ่ะขอลงไลฟ์ก่อนนะ
หน้าปกว่ะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้
เจ็ดโมงสามสิบแปด สามสิบเก้า
เจ็ดโมงสามสิบเก้าอ้าวนะเลขสวยเลข
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออไม่ดู
สวย
น้ำมนต์ว่า
ช่องฉัน
เจ็ดโมงสามสิบเก้าเราออกเดินทางแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วสามไลฟ์แล้วด้วยบอก
มันบังมันบัง
หนึ่งไลฟ์
อืม
เมื่อเช้าวิ่งไปให้อาหารไข่เจียวไข่ต้มไข่ตุ๋นเป็ดห่าน
อ้าว อ๋อ
เพราะว่าเราจะไปทำบุญเราก็เอาไปให้มันก่อน
แล้วก็ล็อกกี้โกโก้ก็เรียบร้อย
แต่ตีห้า ล็อกกี้โกโก้เรียบร้อยหมดเลย
ของค่อยก็สาวน้อยปฏิระเบียบประถมเรียบร้อยแล้ว
ทุกอย่าง ใช่ กินโอกไก่
ไหนข้างหลังมีใครบ้างในคันนี้เนี่ย
เยอะมากผู้โดยสารผู้ร่วม
ข้าวอยากจะร้องไห้
เอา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 
เดินทางกับเรา
โบกมือเขาหน่อย
ไหนอะแม่ดาแอน
สวัสดีค่ะ
ป้อม แอน
โอ้ย
ยาชิ
น้องหมิวเสียใจไม่ได้นั่งไปกับพี่
น้ำมนต์เสือ
เออมันคือมีมานะ
มันเต็มมันว่ามันเต็มมันว่า
มันเต็มเต็ม
มันจะมาอยู่มันว่ามันเต็มมันว่าเออ
จริงเหรอ อ๋อ
เขาบอกว่าจริงๆอยากนั่งรถตู้เลยแต่ว่ารถมันไปทางนู้นจริงๆไม่อยากนั่งรถคันนี้เลยรถตู้
เอออยากนั่งรถตู้นั่นแหละแต่ว่ามันเต็มมันว่า เอ้าทำไมแยกวงกับพี่เอ็นมันแห้งหอย มันจะมานะ
อย่าตอกย้ำใช่ไหม
ดอกเยี่ยมมันนางนางยิ่งอุ้ย
วันนี้เอาเงินไปเท่าไหร่เนาะ
สาม
มันมันบอกว่ามันจะซื้อ
จับ
เอาเสียสามร้อยไง
แอนถ้าไปกดมาเลยเด้อ
ฮะ
เราเอาเงินเข้ามาที่ท่าแล้วไปกดเลยเด้อ
ไม่เมื่อเมื่อเมื่อ
อ่านะฮะก็
อ่ะอย่าลืมแวะเซเว่
วันนี้
เดินทางกันแล้วนะครับ
นเด้อกดตังค์ด้วย
ไม่วันนี้อ่ะ
ผมนะเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับ
น้ำมนต์แล้วก็มิวนะคะแล้วก็เอกก็เอาละบัดนี้ครบแล้ว
ครบองค์ประกอบ
ครบประกอบสามคน
น้ำมนต์ กุ้งแช่น้ำปลา
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคร
อย่าอย่าอย่าลืม
อะไร
ับ
อย่าลืมบอกว่าตอนนี้
อะไร
สวัสดีครับ
น้ำมนต์เป็นเอ่อ